สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว Twenty Four Twenty One นะ ก็คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เนาะค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นผ่านตามาหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันแต่เรื่องนี้ก็คือแบบว่า ประมาณหลายเดือนแล้วนะที่จบไปก็ประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะ แต่ว่าฉันก็เพิ่งจะมาดูให้มันจบอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้คือแบบมีความหมายที่มันดีมากๆ คือเราอยากให้ทุกคนแบบว่าเข้าไปลองดูนะ ก็คือเรื่องเนี้ยเรื่องนี้มันมีความแบบว่า คือมันเป็นวัยฝัน วัยรุ่น วัยทำงาน วัยผู้ใหญ่ คือมันแบบสอนหลาย ๆ อย่างแบบ รวมตัวกัน อันนี้เราจะมาแบบว่าพูดโดยโดยแบบว่าความคิดของเราโดยรวมของเรานะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบบไปเจาะจง แล้วก็แปลความหมายให้มันเข้าใจมากขนาดนั้นได้ แล้วก็ เราพูดเรียงคำไม่ถูกเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเรื่องเนี้ยมันคือแบบดีมาก คือมันมันกลายมันเป็นยุคปัจจุบันของนางเอก เรื่องนี้ก็จะคือแบบเราขอเล่าก่อนนะ คือจะมีสี่ตัวละครที่หลักมากๆเลยนะคะ ก็คือนาฮีโดเนี่ยคือนางเอกนะคะ แพ็กกี้จินเนี่ยก็คือพระเอกนะคะ แล้วก็เอ่อ อินจิอุกนะคะ ก็คือพระเอกรองนะคะ แล้วก็โกยูริมคือ นางเอกรองนะคะ แล้วก็จะมีอีซึงวานนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อน ที่อยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องให้ฟังนะคะ ก็คือเรื่องนี้ จะแนะนำไปว่าคือนางเอกเนี่ยนาฮีโดเนี่ยคือย้อนในปัจจุบันเนาะทุกคนแล้วเสร็จแล้วนางก็มีลูกแล้ว ซึ่งลูกนางจะเป็นลูกของใครนั้นต้องไปติดตามดูนะคะ แล้วก็คือแบบว่าเหมือนลูกนางเนี่ยจะแบบว่าเหมือนลูกนาฮีโดนะลูกนางเอกเนี่ยก็คือจะรู้สึกว่าหมดไฟหมด passion ในการที่จะเป็นแบบ นักกีฬานักกีฬาบัลเล่ต์แล้ว ซึ่งเนี่ยวันหนึ่งลูกของนางเอกเนี่ยก็ได้กลับไปบ้านยายนะคะ แล้วก็ได้เห็นไดอารี่ที่แม่นางเขียนเอาไว้ก็คือนาฮิโดนะคะ ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าพอเด็กคนนั้นอะพอลูกของนางเอกเนี่ย ได้กลับไปไปนั่งอ่านนะคะ ก็ทำไปว่ามันก็จะกลับไปในยุคที่นางเอกเนี่ย อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะ มันจะเป็นช่วงคาบผ่านกับการแบบว่าฟองสบู่แตก ก็คือทำให้ทางบ้านของแพ็กกี้จินนะคะ พระเอกก็คือล้มละลายนะคะ แล้วก็ของนางเอกเนี่ยก็กลายเป็นว่าฟันดาบที่นางเอกแบบ ที่นางเอกแบบว่าโปรดปรานมากๆ ที่นางเอกแบบอยากเป็นอยากได้เหรียญทองมา ก็ทำให้โรงเรียนนั้นน่ะก็คือแบบว่ายุบชมรมนี้ไปนะคะนางเอกก็เลยต้องไปค้นคว้าว่านางเอกจะไปเรียนที่ไหนดีอะไรเงี้ย จะไปเรียนที่ไหนดีที่มีชมรมฟันดาบ แล้วซึ่งคนที่อยู่โกยูริมอ่ะก็คือนางเอกก็เห็นโกยูริมนางเอกก็เลยจะไปหาโกยูริมที่ เออนางเอกแบบชอบโกยูริมก็คือแบบว่าฟันดาบเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นเหรียญทองเป็นแชมป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางเอกก็คือเหมือนเป็นไอดอลเลยนางเอกก็เลยไปเรียนที่เดียวกันกับโกยูริม ซึ่ง จุดพีคของมันก็คือจะมาอยู่ตรงนี้แหละค่ะทำให้นางเอกได้มาเจอพระเอกด้วย แล้ว ก็ได้มาเจอโกยูริมที่นางเอกชอบ แต่ว่ากลับกลายไม่เป็นขวัญก็คือโกยูริมเนี่ยไม่รับนางเอกนะคะ ก็คือโกยูริมรู้สึกไม่ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเป็น คู่อริกัน คือโกยูริมรู้สึกว่า คือแบบว่าโกยูริมจะมีฐานะที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ ยากจนนะคะ แต่แต่นาฮิโดเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนจะมีฐานะหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วซึ่งเหมือนแบบว่าคิดว่าการที่นาฮิโดได้เข้ามาที่เนี่ยเป็นการที่แบบว่าซื้อสิทธิ์อะไรประมาณนี้ เหมือนยัดใต้โต๊ะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้ให้โกยูริมรู้สึกว่าเห็นความแตกต่างว่า เนี่ย คือแบบเธอไม่ได้เก่งนะ แต่ว่าเธอได้มาเพราะว่าเธอแบบว่ายัดใต้โต๊ะมาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ซึ่งทำให้เธอกับโกยูริมเนี่ยไม่ถูกกันตั้งแต่นั้นมา ทั้งๆที่นาฮิโดเนี่ยชอบมากเลย คือนาฮิโดเห็นโกยูริมเนี่ยเป็นไอดอลเลย แต่ว่าโกยูริมไม่รับก็เลยทำให้นางเนี่ยมีความความคิดในใจว่าฉันจะต้องชนะเธอให้ได้ ฉันจะต้องเก่งกว่าเธอให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้นางไม่ถูกกัน แล้วก็ซึ่งมีอีซึงวานกับอินจิอุกนะคะ อิมจิอุกเนี่ยชอบโกยูริมมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบเป็นชอบชอบโกยูริมแล้วอีซึงวานเนี่ย ก็คือเป็นเพื่อนกันกับอินจิอุกนะคะ ก็คือเรื่องเนี้ย ก็ดำเนินเรื่องมา คือเรื่องเนี้ยมันจะเป็นการแบบว่า ใบฝันอะเขาเรียกอะไรนะ วัยที่แบบทำตามความฝันของเราว่าเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วซึ่งแบบว่า คือยังไงดี เราจะเล่ายังไงดี เล่าไม่ถูกจริงๆนะ เธอเอาเอาแบบโดยรวมนะ มันทำให้แบบว่าเวลาเราถ้า คือเราแนะนำให้ทุกคนแบบไปดูนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะมีทั้งมิตรภาพ ทั้งความฝันของเรา ทั้งแบบครอบครัว ทั้งวัยทำงาน คือมันรู้สึกว่าเรา เราเห็นภาพรวมทุกอย่างว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือแล้ว แล้วนัก นักแสดงนำอย่างนาฮิโดอย่างแพคจินอะ มันให้เรา มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ คือแบบน้ำตาจะไหลนะ จริงๆแบบว่ามันทำให้รู้สึกว่า ถ้าเราไม่ย่อท้อต่ออะไรอะ ถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ประสบความสำเร็จหรือมันประสบความสำเร็จก็ตามแต่อะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้ว่า เออ ครั้งหนึ่งเราต้องทำอะ เธอเข้าใจปะ เหมือนประมาณว่า ถ้าเราไม่ทำอะ มันจะกลายเป็นว่าความฝันของเราแม่งจะอยู่ในความคิดของเราตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันจะแบบเราไม่ได้ทำสักที ถ้าเราได้ทำเราก็จะรู้ว่า เออ เราได้ทำแล้วนะ เราได้ทำแล้วอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จเราก็ได้ทำแล้วอะไรเงี้ย ทุกคน คือแบบว่าถ้าเป็นวัยที่แบบน้องๆที่ดูอยู่อะไรเงี้ย เราก็อยากรู้สึกว่า เออ น้องๆทำไปเถอะในสิ่งที่น้องๆอยากทำอะไรเงี้ย อยากจะเป็นอะไรก็เป็นในสิ่งที่เราเป็น เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ ถ้ามันเลย เวลาที่อันเนี้ย เราอาจจะกลับไปแก้ไขหรือย้อนไปไปในตอนนั้นไม่ได้ ก็เหมือนตอนนี้ที่เราอยากแบบว่า เราอยากจะตั้งใจเรียน แต่เมื่อก่อนเนี้ยเราอาจจะเป็นคนที่เกเรมากเงี้ย เราก็เลยแบบไม่ได้ตั้งใจเรียน เราแทนที่จะแบบเฮ้ยได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำอะไรได้มากกว่านี้ ก็เหมือนที่เรามาทำ YouTube ก็เหมือนกัน เรารู้สึกว่าแบบว่า เออ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดู ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครติดตามเราก็ตามแต่ แต่เราอย่างน้อยเราได้ลงมือทำแล้ว แล้วอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่า เออ เราทำแล้วนะ มันสุดความสามารถของเราแล้วนะ เราจะได้รู้ว่าเราทำเต็มที่ของเราแล้ว เราจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังนะ ก็เหมือนกันเรื่องเนี้ยหลาย ๆ อย่าง กับความรักก็เหมือนกัน บางทีความรักที่เรารู้สึกว่ามันแบบหวานชื่นมาก เรารู้สึกว่าคนนี้จะเป็นคน คนที่เรารักตลอดไป เขาจะอยู่กับเราตลอดไป แต่ณความเป็นจริงแล้วอะ ความรักมันไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ขีดจำกัดว่าวันนี้เรารักกัน แต่พรุ่งนี้อีกวันสองวันเราอาจจะไม่ได้รักกันแล้วก็ได้ หรือเราอาจจะยังรักกันอยู่ แต่ว่าเขาเรียกอะไรอะ แต่ว่าบางทีมันก็แบบว่ามีเหตุจำเป็นที่เราต้องแยกจากกัน หรือเราทำร้ายจิตใจกันมากพอที่เราจะสามารถที่จะบอกเลิกบอกลากันได้ เหมือนมิตรภาพบางทีเหมือนกัน เหมือนอย่างนาฮีโดนะคะ แล้วก็โกยูริมนะคะ ที่นางแบบรู้สึกที่นางแบบโกรธแค้นเคืองกันอะไรเงี้ย สักวันหนึ่งนางก็มาเป็นเพื่อนกัน อยู่แก๊งเดียวกัน เพราะว่าบางทีสิ่งต่างๆ มันไม่มีอะไรแน่นอน มันไม่มีอะไรที่จะอยู่คงคงทน ทุกคน บางทีคนนั้นอาจจะเป็นศัตรูกับเรา อีกวันอีกปีสองปีเขาอาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้ คือเรารู้สึกว่า คือเรื่องเนี้ยมันสอนอะไรหลาย ๆ อย่างอะทุกคน คือมันดีมาก คือมันสมควรที่จะดูอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็จะเล่าเรื่องแบบวัยทำงานที่แบบเราไม่มีเวลาให้ความรัก ทำให้ความรักของเราเนี่ยมันจืดจางลงไป ทำที่แบบทั้ง ๆ ที่เราอยากจะทำแบบนี้นะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำตามใจของเราได้ เพราะว่าหน้าที่การงานของเรา มันก็เหมือนหลาย ๆ อย่างในชีวิตของเรา ครอบครัวของเรา หรือว่าอะไรก็ตามแต่ คือทุกคน คือแบบทุกอย่างอะ มันเหมือนทำให้เราแบบได้มองเห็นว่า บางทีอะเขาเป็นแบบเนี้ย เขาอาจจะมีเหตุผลของเขาก็ได้ แต่เราอาจจะไม่เข้าใจเขา ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนเรื่องนี้เหมือนกันนะ ถึงตอนจบเนี่ย คือเราไม่สปอยล์ดีกว่าเนาะ เอาให้ทุกคนไปดูดีกว่าเนาะ แล้วทุกคนจะรู้ว่าแบบ เฮ้ย มันดี มันดีมาก แล้วมันก็แบบว่า คือแบบ มันดีมากๆเลย มัน มันทำให้เราแบบย้อนกลับไปในวัยเด็กได้เลยอะไรเงี้ยทุกคน แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าความฝันของเราอะ เราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย ทุกคนเข้าใจฟีลนั้นไหม เออ แนะนำให้ไปดูนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ twenty-four twenty-one นะคะ แนะนำให้ทุกคนไปดูนะคะ บ๊ายบาย